สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโด่ง Nattanun Siricharoen ครับ
วรลักษณ์วงศ์เรวังศิริเจริญค่ะ
วันนี้ตรงกับวันพ่อแห่งชาติครับ วันที่
ห้า ธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อือฮึ
วันนี้เราสองคนมายืนอยู่ตรงไหนครับอาจารย์ลักษณ์ครับ
น่าจะเป็นหอนาฬิกาเขาเรียกเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ
ไม่ใช่
ใจกลางเมืองเลย
ไม่ใช่น่าจะแล้วครับ นี่คือใช่เลยครับ
<laughs>
นี่คือสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะครับ เพราะว่าในที่พักของเรานะครับ
ค่ะ
ก็มีภายในห้องพักเนาะ
เออ
มีภาพของหอหอนาฬิกา
มีรูปนี้เลยภาพข้างหลังที่เห็นอยู่นี่นะคะ มี
แล้วก็
หอนาฬิกาอยู่ด้าน ด้านทางขวาของอาจารย์โด่งนะคะ
ครับ แล้วก็นี่ครับ
ชาร์เตอร์แบงค์ค่ะ อยู่ด้านนี้นะคะ
ชาร์เตอร์แบงค์เดิมนะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรครับอาจารย์ลักษณ์ครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ปิดนะคะ วันหยุดค่ะ
เป็น museum ภูเก็ตไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็วันนี้โชคดีด้วยนะ
ค่ะ
ได้เห็น
เออ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ของทางเมืองนะครับมาตีเส้นจราจร
ค่ะ ข้างหลังอ่ะ หลบให้ หลบให้ดู
อ่า เห็นไหมครับ
ทาสีอยู่นะคะ ทาสีพื้นใหม่ให้มีสีแดงที่สดเห็นชัดเจนนะคะ เวลาคนข้ามถนนจะได้ปลอดภัยค่ะ
ครับผม ก็เป็นเมืองที่น่ารักมากครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์เยอะเลยนะอาจารย์ลักษณ์ โอ้โหสิ่งที่เราเห็นก็คือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่น่าจะเป็นฝรั่ง เราเรียกว่าฝรั่งนะคนไทย
อ่าใช่ใช่
เป็นยังไงครับอาจารย์ลักษณ์ฝรั่ง
แต่ก็มีทุก ทุก ทุกสำเนียงเลยนะคะ เมื่อวานที่ได้ยินมีทั้งอเมริกันยุโรป
ครับ
ตะวันออกกลางนะคะอินเดียน
อ่าฮะ
แบบว่าเยอะ เยอะมาก มากกว่าคนไทย แบบเปอร์เซ็นต์มากกว่าคนไทยค่ะ
ครับ แต่ว่าทุกที่นะครับ ก็มีความน่ารักของเมืองเราจะเดินกันไปด้วยอ๋อ
ได้ หันให้ดูหอนาฬิกาดีกว่าอ่า หันให้ดูหอนาฬิกาดีกว่าอาจารย์โด่งอ่านี่ค่ะ
โอเค นะฮะนี่นะฮะ เราก็จะให้ดูว่ามีความน่ารักของแต่ละที่นะฮะ
เออ
แล้วก็ศิลปะนี่แบบว่าสวย
ค่ะ ใช่ใช่
มีอัตลักษณ์ของเมืองภูเก็ตเองนะครับ
แม้แต่อาคารที่สร้างใหม่ๆนะคะ ฝั่งนู้นจะมีธนาคารออมสินก็สร้างแบบว่า
อืม อ่ะ
แบบ แบบเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะโหแบบ
อืม
ให้เข้ากับตัวหอนาฬิกานะคะ แล้วก็ตึกพิพิธภัณฑ์นะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตึกโปรตุเกสเก่า
อืม
ตั้งแต่สมัยยุคแรกๆเลยนะคะ
ว้าว
ข้ามไปอีกสองล็อกค่ะ
โอ้โห นี่เรามาลองนั่ง อาจารย์ลักษณ์ครับ เดินมานั่งที่เขาเรียกว่าม้านั่งข้างทางเนี่ยนะครับ ซึ่งก็สีสันสวยงามมาก และเฉพาะ เอ่อ การตกแต่งเนี่ยผมว่าแม้แต่พื้นนะที่เป็นฝาท่อปิด
อ๋อ
ท่อระบายน้ำที่พื้นถนนนะนี่นะครับ
อ่าฮะค่ะ
ก็ยังมีการออกแบบนี่ครับ
สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
ดีไซน์ฮะ ดีไซน์
นี่ค่ะ
โอ
อ่า ตล้อดทั้งเมืองเลยนะคะ
นี่ครับ เอ่อ สีแห้งแล้วนะ
สีแห้งแล้วค่ะ
อ่า <laughs> นั่งลองนั่งดูนะครับ
ค่ะ
นี่
นั่งตรงข้ามกับหอนาฬิกาเลยนะคะ
นี่เห็นนะโอ้โหนี่เป็นไง เป็นไงครับ
วันนี้อากาศดีค่ะ
สวยงาม
นี่ก็ประมาณใกล้เที่ยงนะคะ แต่ว่าก็มีลมเย็นตลอดเลย แล้วก็มีแดดอ่อนๆค่ะ
ครับผมก็นับว่า วันนี้เรามาเรียกว่า เอ่อฉลองก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันพ่อแห่งชาติสำหรับทุกครอบครัวกัลยาณมิตรของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆก็แล้วแต่นะล้วนดีงามทั้งสิ้นนะครับ
ใช่เพราะอย่างเรามาในเมืองภูเก็ตเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นทั้งโบสถ์คริสต์นะคะ
อืม
มัสยิดอิสลาม แล้วก็วัดไทยค่ะ ยิ่งใหญ่ทั้งทั้งสามแบบเลยนะคะ เป็นเป็นอยู่ในจุดต่างๆของเมืองค่ะ สวยงามมากค่ะ
ครับตอนนี้เราก็จะลุกขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็อยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับได้ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณพ่อของเรา
ใช่ คุณพ่อปรีดาวงศ์โดยหวังของหนูนะคะ
นะ ครับผมคุณพ่อทวีสิริเจริญของผมด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อของกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะท่านสามารถอธิษฐานจิตนะฮะ
ทุกคนเลยใช่แล้ว คุณแม่ด้วยนะคะ
คุณแม่ด้วยนะครับหมอน้อยนะฮะ
คุณแม่ด้วย เจริญหมดน้อย
นะฮะแล้วก็คุณพิงเคอร์นะครับ
ค่ะ
อ่าย่า
ตรงนี้จะจะได้มองเห็นสี่แยกค่ะ
ย่าทวดทิพย์นะฮะ ขอประทานโทษ
ฝรั่งถ่ายรูปเต็มเลย
อ่านี่นะครับแหมแสงสวยงามมาก ไปนู่นนะโอ้โหไปไป ครับนี่ครับ นะ อ่ามาครับจารักครับโอเคเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปเรื่อยๆ นะแล้วเดี๋ยวก็
ค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ